แพรรี่ ไพรวัลย์จัดหนักคอสตูมบุญกฐินสุดอลังการ คนแห่แซวชุดนี้มันคุ้นมาก ต้องบอกว่ากับแฟชั่นครั้งนี้นะคะมีความคลีโอพัตรามากค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้าลงเทียบคนนี้ชัดๆ ขยี้สุดๆ สร้างความฮือฮาอีกครั้งแพรรี่ อดีตพระมหาไพรวัลย์ที่ปัจจุบันนี้ขอเป็นตัวเองในลุคที่เก๋ๆ ลุคปังๆ อัปเดตให้แฟนติดตามกัน ล่าสุดนี้เจ้าตัวเองก็อยู่ในแฟชั่นสุดอลังการค่ะ บอกว่าพร้อมถวายผ้ากฐินแล้วค่ะลุคล่าสุดของแพรรี่ ไพรวัลย์นั้นจัดเต็มด้วยความอลังการ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมโดยเฉพาะเครื่องหัวที่โดดเด่นสะดุดตา มี detail แบบยายปีกสุดเก๋ ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์กันอย่างมากมาย โดยลุคนี้เองหลายคนก็เอาไปเทียบค่ะ กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากๆ จะเป็นยังไงกับในลุคที่พร้อมจะเอาไปถวายที่อียิปต์มาติดตามรับชมกันค่ะ